โอเคครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ พบกับ CRAZY BEAR TV กันอีกแล้วนะครับ กับเกม ROM และ ROM Eternal Love เรานี่เองนะครับผม ก็วันนี้นะครับก็เหมือนผมทำข้อข้องใจอย่างหนึ่งกับ quest นะครับที่เกิดขึ้นของ map 2.0 เรานี่เองว่าทำไมบางอันมันถึงทำไม่ได้ บางอันทำไมผมมีอยู่แล้วก็ทำไมมันถึงทำไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาไขข้อข้องใจอันนี้สิ่งที่ผมไขข้อข้องใจให้กับหลายๆคนว่าเอ้ยทำไม quest อันนี้มันใช้ไม่ได้นะครับก็เรามาดูกัน quest ที่ผมเจอบ่อยแล้วมันใช้ไม่ได้นะครับแบบคนที่เขามาดูกันนะครับ ก็จะเป็น quest ตัวนี้นะครับ หีบลับนะครับ ตัวหีบลับนะครับ ที่ใช้อยู่ในบ้านเรานี่เองก็คือจะเป็นหีบที่ถ้ามองตรงขวาบนซ้ายบนไม่ใช่ขวาบนสีซ้ายบนตรงนี้ครับที่ผมวงเนี่ยหมุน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 นี่นะครับผมก็จะเป็นกล่องที่เก็บ item ชั้นที่3นะครับผมก็คือเป็นกล่องที่แบบเราก็ใช้กันมาตั้งนานแล้วนะครับผมไอ้กล่องตัวนี้ครับแต่มันทำไมมัน quest ทำไมมันถึงกลับมาไม่อัพแบบ ไม่ success สักทีทำอะไรอยู่นะครับ เดี๋ยวผมต้องเข้าไปหา น้องแม่บ้านเรานะครับ นอนเตียงกูเฉยเลยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเดี๋ยว โอเคครับ ก็อย่างแรกเลยเราเข้าไป คุยกับตัวแม่บ้านของเรานี่เองนะครับแล้วก็กดคำว่าสร้างนะครับผมมันก็จะเข้าสู่โหมดในการตกแต่งบ้านเหมือน The Sims เรานี่นะครับ ก็เคล็ด วิชาครับผมบอกเลยว่าง่ายๆนะครับ ก็แค่เราทำมาหนึ่งอัน ถ้าในกรณีเรามีอันอื่นอยู่แล้วนะครับ หรือเรามีตู้อื่นที่เป็นตู้ที่เหมือนมีหีบอยู่ข้างบนอยู่แล้วครับ บางที flare มันมีหลายอันนะ มันไม่ใช่มีแค่อันนี้นะครับ มันมีอันอื่นด้วย เดี๋ยวผมขอดูอันอื่นก่อนแล้วกันวะ อันบนผมมีอยู่แล้วผมไม่อยากใช้ซ้ำอ่ะ ไหนวะ เก็บไปอันหนึ่งนะ อยู่ใส ไหนวะ นี่ปะ ไม่ใช่นี่มันเตียง เฮ้ยเตียงนี้น่ารักอ่ะเอามาวางก่อนได้ไหมวะ น่ารักน่ารักน่ารัก วางตรงนี้ละ กลายเป็นกูแต่งบ้านไปทั้งนั้น ให้น้องแม่บ้านครับมานอนข้างล่างจะได้ไม่ยุ่งกู ทำเตียงเลยดูดีแค่ไหนครับมีซื้อเตียงให้แม่บ้านด้วย แฟร์ผมอยู่ไหนวะแฟร์กล่อง ของตกแต่งผมเยอะมากครับตอนนี้ เดี๋ยววันไหนก็ค่อยมาทำเป็นแบบ คลิปตกแต่ง บ้านดีกว่า ที่ไหนวะ ไม่หาไม่เจอจริงๆนะ ผมมีเซตสีชมพูอยู่อ่ะ ไม่เป็นไรอันนี้ก็ได้ โอเคครับเราก็ลากมาเลยครับ โอเคปึ๊บเสร็จหักมุมนิดนึงปึ๊บให้มันชิดหน่อยปึ๊บ ติดกับตู้นี้โอเคเฮ้ยเอาติดดิ มาโอเคพอตั้งเรียบร้อยแล้วก็กดออกปกติครับแล้วเราก็ไปจุด ของ ตู้หลังนั้นไอ้ตัวนั้นเลย Quest ตัวนี้มันดูเหมือนจะยากนะครับแต่จริงๆแบบเรามองข้ามไปอะ อย่างนี้ครับผมแล้วเราก็กดคลิกที่ตัวตู้เลย มันก็จะเป็นของที่เราเก็บในอันนี้คลังส่วนตัวนะครับอันนี้คือคลังรวมเนาะ เนี่ยแล้วอันนี้พอเรากดติ๊กที่เนี่ยครับมันก็มีของอยู่แล้วแหละที่เราใส่ไว้แต่คือใน quest นะครับเขาบอกให้ ใส่ของ1ชิ้นเข้าไปใน ตัวหีบลับ แค่นั้นเองครับผมบอกเลย นะครับฝากปึ๊บแล้วเราก็ออกมาดูนะครับ แล้วดูไปดูที่ quest เรียบร้อยแล้วครับ มันเหมือนจะยากนะแต่จริงๆแบบเรามองข้ามไปครับผมเพราะว่าด้วยความที่ว่ากล่องตัวนี้เราใช้กัน มานานแล้วเราก็เลยแบบเอ้ย มันทำยังไงมันถึงไม่กดไม่รับไม่ได้สักทีหนึ่งนะครับผม นี่ส่วน quest อื่นก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงอะไรที่มันแบบ ไม่ผ่านนะ แล้วผมมี quest อันนึงนะครับที่ ผมไม่รู้ว่าผู้ชมเป็นกันบ้างไหมครับคือ quest ที่ถ่ายรูปอะครับ ใน ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อะผมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นป่ะนะ เดี๋ยวลองเนี่ย quest เนี้ยครับ quest ข้อมูลในการข้อมูลในหอจดหมายเหตุคือให้ไปถ่ายรูปต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ที่เราเอาไว้ up skill ของทรายอะครับ ผมถ่ายรูปแต่ละทีผมไม่ได้อะผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันต้องใช้มุมไหนในการถ่ายเขาบอกว่าให้ถ่ายมุมสวย ถ่ายทุกมุมเลยไม่ได้ครับผมยังไงถ้าใครดูคลิปนี้นะครับแล้ว รู้วิธีการแก้ตรงนี้นะครับช่วยบอกผมทีหรือคอมเมนต์ใต้คลิปให้ผมหน่อยนะครับโอเคครับผมก็คลิปนี้สำหรับตัวหีบลับก็แค่นี้ก่อนแล้วครับเดี๋ยวผมจะมีรีวิวไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อย ไขข้อข้องใจว่าเอ้ยทำไม quest นี้ไม่ผ่าน quest นี้ทำยังไงนะครับผมยังไงก็ถ้ามีข้อมูลหรือว่า quest อะไรที่ไม่ผ่านคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับแล้วเดี๋ยวผมช่วยหาแล้วมาดูกันนะครับว่ามันแก้ไขยังไงนะครับโอเคครับผมวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ quest หีบลับนั่นเองนะครับผมสวัสดีครับ